เอาละครับผมก็วันนี้ก็มากับวันที่ 9 แล้วนะครับผมกับการเป็นตำรวจของเรา วันนี้ก็จะต้องไปลาดตระเวนอีกเช่นเคยก็จะต้อง ไปดูที่จอด ไปดูรถที่มันจอดผิดระเบียบนะครับไปแล้วก็ไปกัน ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานแล้ว นี่ไงเริ่มแรกก็เอาเลย ปั๊บจอดรถผิดนะครับคนนี้ ใช่ไหม ถูกด้วยโอเค เราต้องขับรถดิเพราะมันจะดูรถได้ไหมอ่ะเออเดินไม่ได้หรอกต้องขับรถไป ชนเลยอ่ะ ต้องเป็นไม้สีแดงใช่ไหมโอเค ไม้สีแดงคือหมดแล้วไป
Attention all units, we have reports of an aggravated burglary in Bakersfield.
ไหนครับใครทำอะไร มาลองของใหม่ดิ
Get your gun out.
Take her down!
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
She's shooting! Ugh.
โอ้กำบัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบ หายกู
Take cover!
กดผิดโอ้ยลก
Don't shoot!
เออ คุมตัวก่อนเดี๋ยว เออเดี๋ยว โอเคไป
We need some backup.
เอ
Affirmative.
อมึงมานี่ดิ
We have units on standby if required.
อยู่ไหนอีกคนนึงอ่ะ เฮ้ย หยุด
I will shoot you. Drop the piece, scuzzbag.
เฮ้ยยิง สวย ปืนไรเฟิลจู่โจมด้วยนะครับ ห่อศพไป ไปครับไม่เท่าไหร่หรอก spacebar หนีไปแล้วเหรอ แล้วมันเก็บไปแล้ว โอเคไป โอ้โหเกือบ โอ๊ยชิบหายเอ้ย ขอรถใหม่หน่อยครับ
Affirmative.
ทำอะไรอ่ะ
Control 1039 in progress.
Hold it.
Roger that.
Hey.
Support is standing by.
Don't make it worse for yourself. Hey, you. Don't make it worse for yourself.
Hit and run at my position.
ก็ มันยิงออก2ลูกอะแล้วมันไปโดนคนนิดนึงก็ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ตั้งใจไหมเล่าโถ่เอ้ยเวน ไอ้เวนกูโดนอีกแล้ว
84, Adam. Show us handling.
เฮ้ยดูหน่อยดิทิ้งขยะทำไม
Affirmative.
ทิ้งขยะไม่เป็นที่
84, no infractions on record.
เทปปลอมโอ
Well, looky here.
้ ขายเพิ่มความผิด ครอบครองสินค้าปลอม โอ๊ยหายเอ้ยไป
You can't arrest without cause.
ไม่สนอะ จอดบนทางเท้านะครับ เลี้ยวครับเลี้ยวผมจะเลี้ยวครับโอเคโอ้โห วู้ฮู
Whoa, whoa, whoa!
้
Where did you learn to drive?
หนึ่งในความสำเร็จเอาลงมาดิ ลงมาลงมา
Quit struggling.
ลงมา หยุดดิ้นได้แล้วครับ ถึงตาฉันขับหรือยังอะไรวะ มึงต้องไปนอนคุกสักหน่อยละ นอนคุกไป จบไปอีกหนึ่งรายการ ออกดิ รุ่นพี่นี่ไม่ได้ช่วยหำอะไรเลย คุณทำอะไรอะ แปะได้ ยังอะ
All right, time to clock out.
โอ้ยนั่น
Close, but no cigar. Check your handbook.
แปะไป2แปะ เอาคืนเอาคืน ไปกันต่อ กับวันที่9ของเรานี่มันชิวๆจัดๆเลยว้าว ปั๊บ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 รถเมารถเมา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  ดีฟเลย ไป เดี๋ยวนะ เราอัพ skill มาว่ามันมีช่องเพิ่ม ช่องเพิ่มนี่ไง เดี๋ยวนะอันนี้เป็นลูกซองอันนี้ โอเคนี่อันนี้เป็น ดับพาหนะเราไม่ดับหรอกใช้ปืนอย่างเดียววันนี้ โอเคกะเราสิ้นสุดแล้ววันนี้ ก็น่าจะจบอีก part หนึ่งนะครับผมวันที่9สำหรับวันที่9นะครับโอเค โอ้โหรถอย่างเยอะเลยแต่ก็ ไรเฟิลเหรอ ยิงยิ่งยิงไม่แม่นอยู่โอ้ตกมาที่4เลย ชิปละ เราต้องหาหลักฐานเพิ่มแต่เรายังไม่มีเพิ่มเลย โอเคก็สำหรับ part สำหรับวันที่9ก็จบไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่เดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยว อย่าเพิ่งนะ โอเคมัน14นาทีเองก็ ต่อกันเลยกับวันที่10ฮะ แก้ไข ปลดล็อก อันนี้ก็ได้ เดิน โอเค
Another day, another dime.
อีกวันหนึ่ง โอเคครับผมต่อเนื่องกันไปเลยเพราะว่าน่าวันที่9จบไปเกิน ต่อกันกับวันที่10เลยครับ ต่อเนื่องกันไป โอเคเร็วๆ ไม่ โอ้ย เอ้ย โหเก็บเรียบ ผมจะหาที่จอดรถ นี่ที่จอดรถ ที่เรามา เฮ้ย สุ่ม สุ่มหน่อย ครับ
Dispatch, I need an ID check.
ตรวจสุ่มหน่อย ตรวจสุ่ม หน่อย
Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear.
ค้นหน่อยครับ โอเค
Control, check this one for priors.
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
Received. Checking now.
คุณหวงจาง
All clear on that search. No criminal history.
ขอค้นกระเป๋าหน่อยครับ โอ้
Ah, contraband.
ของต้องห้าม สุ่มตรวจนะครับ สุ่มตรวจนะครับผม
Why'd you arrest him?
สุ่มตรวจนะครับ สุ่มตรวจนะครับ ผม
Dispatch, I need an ID check.
Checking database for records.
เจสสิก้านะครับผม ดูดิ
Nothing flagged in the system. They're clear.
ขอค้นกระเป๋าหน่อย มาคาร่า ไม่มีอะไรเหรอ โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็ปล่อยนะครับผม
Unit 84, Detective Ferreira requests your assistance at a crime scene in Springwood. Possible homicide.
สปริงวูด เดี๋ยวโอเคไป
10-4. Dispatch, show us en route.
สปริงวูด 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 What the hell การความเร่งด่วนนะครับผม What ปิ้นมาเลยเหรอ โอเคแล้ว มาแล้วครับผม ให้ทำอะไร โอเค ตรวจ สอบคดี
Thought you might appreciate your first.
ฆาตกรรม
Sure. What have we...
มีอะไร คนก่อสร้างเจอ
Construction workers found the body a few hours ago.
ศพเมื่อ 2 ชั่วโมงก่อน ไปดูด้วยตัวเอง โอเค What the fuck
Male,
เพศชายผิวดำ
black,
อาวุธ อายุ 40 ไม่มี
mid-40s, no visible wounds.
บาดแผลเขาเต็มไปด้วยธนบัตรในกำมือ
He's covered in dollar bills. And his fists
And now he's got a mouthful of dirty money.
ยัดในปาก และตอนนี้ปากเขาเต็มไปด้วยเงิน สกปรก นักฆ่าส่งข้อความจะ
got a wallet with an ID. Dispatch, this is Unit 84. Can you pull up any details on...
That name's been floating around.
Copy that, 84. Bell Ford was under investigation for mass.
ล่มในสารดู
Looks like somebody wasn't happy with that outcome.
เหมือนใครบางคนกับไม่พอใจกับผลลัพธ์นั้น
Yeah, no kidding.
ใช่จริง อ่าฮะ แค่นี้อ่ะ
Some of these bills are stained in blood.
บางอันเปื้อนเลือด
Good eyes.
โอ้
This wasn't some mugging gone.
สายตาดี นี่ไม่ใช่การปล้นเป็นเรื่องของส่วนตัว
Wait, what's this? Looks like a torn piece of
ฉีก ขาดมีสัญลักษณ์บางอย่าง
Interesting.
น่าสนใจ โอเค น่าสนใจ หมดหรือยัง โอเค หมดแล้วนะครับผม
Well, it doesn't look like it's a gang-related killing.
ดูเหมือนจะไม่เหมือนคดี ฆาตกรรมที่เกี่ยวกับ แก๊ง
Go back to your shift, but keep
กลับไปการทำงาน รอฟังการเคลื่อนไหว รอฟังการเคลื่อนไหว What the fuck โอเค ออกจากพื้นที่เหรอ โอ้โห มาแค่เนี้ย กูจะบ้า ยังไง โอ้โห เสียวตูด โอ้โห ไปกันต่อ เปี้ยงเข้าไป จัดหนักจัดเต็มเลยครับ
Focus!
โอเคมา ลาดตระเวนเท้ากันต่อนะครับ
Spray can bandits in action.
ทำอะไรอ่ะ
Dispatch to 84, message received.
All right, that's enough.
เฮ้ย ทำอะไร หยุด หยุด
Cuff her up, Boots.
เก็บหลักฐาน พ่นสีไม่ดีนะครับผม ตรวจหน่อย
Dispatch, I need a warrants check on an ID.
Affirmative, stand by. 84, no infractions on record.
บัตรสะอาดค้นหน่อยดิ
Well, looky here.
โอ้ เทปปลอม
You can't arrest without cause.
จับกุมโดยไม่ชอบ What the fuck ชอบแล้วตอนเนี้ย อ้าว ค้นไม่ได้ โอเค โอ้ มาเรื่อยๆครับ โอ้ โอ้ นี่ไงทางสับ ยกล้อของเรา
Patrol, we had a 911 report of a drug buy in progress in Sunnyside.
รถตำรวจ รถตำรวจเราอยู่ไหน โอ้โห ทันไหมเนี่ย หลบหน่อยครับ การค้ายาโอเคไหน เฮ้ย
Find the perp, quick! Suspect is fleeing on foot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Support is standing by.
Hey.
What are you waiting for? Let's go!
ไป จับมัน เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนวะ นี่ไง เออ ไป เพื่อน มึง กูเลยจะเชื่อ
Central, requesting a 1029 on the subject.
Checking database for records. Nothing flagged in the system. They're clear.
ค้ายานะ คนนี้ มันต้องมีดิ
Ah, contraband.
โอเค ปิด อายา การจับกุม จับไป เอ้ย น่าจะอย่าเพิ่งจับกุมนะ
Control, check this one for priors.
เอา มีกลิ่นแอลกอฮอล์
Received. Checking now. All clear on that search. No criminal history.
แต่มันเขาเดินมันไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ระวังตัวด้วยนะครับ โอเค ปล่อยตัวไป เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อน วิ่งซะ
Littering activity in this location.
เฮ้ย ทำอะไรครับ
Roger.
Dispatch, I need a warrants check on an ID.
คุณทิ้งขยะไม่ได้นะ
Checking database for records. Nothing flagged in the system. They're clear.
ทิ้งขยะนะครับผม ทิ้งขยะนะ ไป
You had no reason to make that arrest.
อ๋อ ไป จับไปมั่วตัวหมดอะกู เปิดทำไม โอเคเรามาตรงนี้บ้าง เผื่อมีอะไร น่าสงสัย
Priority response, multiple reports of a gun battle in Sunnyside.
เอาดิ มา โห รถเยอะ
Shots fired! Shots fired!
เฮ้ย ไหน
Take her down!
เชี่ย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 โอ้ยชิบ
Runner! Shots fired! Need backup at my location!
Dispatch to 84, message received.
โอ้ยโอ้ย มานี่ครับ
We have units on standby if required.
คุมตัวครับผม แต่ทิ้งขยะมันไม่ต้องจับ โอเค ตรงตอนนั้นอะ โอเค ปล่อย โอเค
Dispatch, I need an ID check.
เช็คข้างใน
Received. Checking now. All clear on that search. No criminal history.
ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ โอเค ไปต่อไป
We have a dope slinger in our vicinity.
เฮ้ย
Take it easy.
Understood.
Arrest him!
โอ๊ย
Take him down! Suspect down.
มึงยิงกูนี่นะ ก็ต้องห่อศพไปก่อนเลยอะ
Control, check this one for priors.
เช็คหน่อยดิ ฮิวสปา โน
Checking database for records.
อาการเป็นไง
84, no infractions on record.
มี ทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธร้ายแรงยาเสพติด
Well, looky here.
ปืน โอเค ปืนยาเสพติด ทำ โอ้คนนี้ผิด ไปนะแค่นี้แหละ เรียกหน่วยควบคุมมา ได้ 2,000 แล้ว ได้ 2,000 XP แล้วเราต้อง คุณน่าสงสัยนะคุณเนี่ย คุณนี่แหละ
Dispatch, I need a warrants check on an ID.
Received. Checking now. All clear on that search.
คุณน่า สงสัยมาก
No criminal history.
ยืน ใส่สูท โอ้โหไม่มีจริงๆด้วยโอเคไป
Any available units. Civilians are reporting individuals street fighting on
เออเฮ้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 
Stadium Approach.
อเฮ้อ
You're coming with me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
We have units on standby if required.
Hey, you!
ดี อืม เฮ้ย
Suspect is fleeing on foot.
หยุด หยุด ปุ่มเยอะแยะเอ้ย สวยครับ ดูดิ
Central, requesting a 1029 on the subject.
ทำร้ายร่างกายเหรอฮะ
Affirmative, stand by.
จับกุมนักสู้
84, individual is a known felon.
พยายามทำร้ายร่างกายโอเคคนนี้ ไม่มีพบกฎหมายโอเค ทำร้ายร่างกาย หนีการจับกุม จับกุม
Affirmative.
เอ้าใกล้ๆเองนี่หว่า โอเคไป น่าจะใส่เก็บแล้วก็เก็บไว้ในรถนะ โอเค แต่ทีหลังเก็บไว้ในรถเลย โอเค ก็วันนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ กับวันที่10ของเรา 6,000 XP โอ้ ลาดตระเวนด้วยฮอ โทเค็นอัปเกรด สวยไหมล่ะ ที่5 ปืนนี่ไงเราต้องที่ต้องการอะ สปริงวูด โอเค ปลดแผนที่ใหม่ โอ้ อีก500อ่ะ ก็จะเป็นที่2แล้ว เจ๋งปะล่ะ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย สำหรับวันที่10ก็จบไปแล้ว โอเค นี่เป็นข่าวของเรา นักต้มตุ๋นร่ำรวยพบเสียชีวิตในคดีฆาตกรรมโหด นะครับผม เราก็จะไปทำวันนี้ก่อน โอเค บ๊ายบายครับผม เจอกัน